สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้างเกสร วิลเลจนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น R Walk นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายศาลพระแม่ลักษมีนะครับเทพีแห่งโชคลาภนะ ก็อยู่ ฝั่งด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้คือเกสรวิลเลจแล้วก็ ถ้าด้านนี้ก็จะเป็นแยกราชประสงค์นะครับ นี่เห็นไหม อืม เชิญสักการะ พระแม่ลักษมีเทพีแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งชั้นสี่เกสรวิลเลจครับตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับนี่เลยเดี๋ยวซันจะไปทางนี้ก็คือจะไปเดิน ตรง R Walk นะครับเพื่อที่จะไป Central wOrld นะฮะ ก็เดินผ่านทางเกสรวิลเลจไปเลยเนาะทุกคน ง่ายๆเดินข้าม R Walk ไปแล้วก็ข้ามไปลง ตรงที่เขามีแบบขายของกินอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราต้องไปทางนี้แหละ ขึ้นไปด้านบน ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณภายในของห้างเกสรวิลเลจนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศ ของ เซ็นทรัลนะครับ นี่ Central wOrld ก็จะมีจุดถ่ายรูปมีแบบร้านอาหารอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะไปเล่นตรงฝั่งด้านตรงข้ามนะครับ ก็คือเดี๋ยวเดินเดินตรงนี้ไปแล้วก็ไปทะลุตรงอาร์วอล์กนะครับเพื่อที่จะเดินออกไปด้านนอกห้างนะฮะ เลย สวยงาม ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเขาก็จัด ไฟแสงสีสวยงาม โอ้โห ดู จุดที่แบบว่าคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยทุกคน ดูเขามาถ่ายไฟถ่ายตุ๊กตาอะไรกันนะแล้วก็ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นร้านขายของที่เราจะพามาก็คือเดี๋ยวเราจะพาแบบไปดูโซนขายของกินนะครับซึ่งจะมีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะตั้งแต่วันที่ลงคลิปแล้วก็จนถึงวันที่ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้เลยก็คือถ้าเดินไปตรงนี้ก็จะไปทางด้านของประตูน้ำนะครับบิ๊กซีเดอะมาร์เก็ต แยก แยกประตูน้ำท่าเรือประตูน้ำนี้ได้หมดเลยนะครับ ด้านขวามือนี่คือ The Market Bangkok Bangkok นะครับ The Market Bangkok เหรอ The Market Bangkok นะฮะก็คือมาช้อปปิ้งได้หรือว่าจะลงไปด้านล่างก็จะเป็นท่าเรือเอ่อประตูน้ำ ด้านนู้นก็ เอ่อโนโวเทล มีประตูน้ำแพลตินัมนะฮะ แพลตินัมแฟชั่นมอลล์เดินยาวๆไปได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะมาทางฝั่งนี้แทน นี่เลย โอ้ ดูบรรยากาศ นี่เลยนะครับก็คือเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันแล้วก็ไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เนี่ยมีร้านขายของกินเยอะแยะเลยอันนี้ตอนขึ้นมีบันไดเลื่อนนะแต่ว่าตอนลงต้องเดินลงนะ อันนี้บิ๊กซีราชดำรินะครับ สาขานี้คนก็เดินเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติเดินนะบิ๊กซีราชดำริเนี่ย แล้วคือซื้อทีนึงเขาไม่ได้ซื้อน้อยๆเขาซื้อเป็นเป็นคันรถรถคันรถเข็นกันเลยนะเหมือนแบบเขามาซื้อของฝากอะไรเงี้ยเขาจะมาซื้อที่เอ่อตรงบิ๊กซีสาขานี้กันแหละ นี่ อยู่ด้านหน้า อืม ไป เดี๋ยวขอเดิน เดินไปดูด้านนี้ก่อน นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นโซนขายของนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะขายของกันตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเลยจนถึงประมาณวันที่สองมกราคมนะครับเฮ้ยด้านนี้ดู ของกิน แล้วก็ด้านในก็เป็น Central wOrld อันนี้จะมีแบบเป็นสาขาเปิดใหม่เนาะ เนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวขอไปเดินดูบรรยากาศด้านในก็เดี๋ยวแบบพาดูบรรยากาศนะแต่ว่ามันมีเสียงเพลงก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะก็ให้ดูบรรยากาศประกอบเพลงไปแล้วกันเนาะทุกคน โหอันนี้คือของกินเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะซึ่งถ้าสมมติว่า หุยกุ้ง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 มีแบบกุ้งมากมาย ของทอด ก็อยู่ประมาณแบบร้อยสองร้อยสามร้อย มีร้านน้ำด้วย นี่เต็มเลย อ่าเดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่ามีอะไรนู่นนู่นยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะฮะ โอเคอู้ ห้าร้อยห้าสิบ เฮ้ยด้านนี้ก็มีของฝาก ด้านนี้ก็เป็นแบบว่าของฝากของใช้อะไรทั่วไปเนาะ เฮ้ยอันนี้เป็นร้านชานะฮะ นี่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ยาวๆเดี๋ยวลองเดินดูฝั่งด้านนี้ซิว่ามีอะไรบ้าง ก็คือส่วนมากก็จะเป็นร้านของกินทั่วๆไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเดินดู คือด้านนู้นก็จะเป็นแบบ โซน ให้เราถ่ายรูปกับ น้องปิกาจู ธีมปีนี้ของเขาเป็นปิกาจูนะ อ๋อนี่ เดี๋ยวพาแบบเดินชมบรรยากาศเล็กน้อยนะ แล้วแต่ว่าแบบ มีอะไรนี่เลย Central wOrld เดี๋ยวเราค่อยไปดูฝั่งทางนั้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวพาพาเดินดูตรงนี้ก่อน โอ้เนี่ยของของขายเยอะมาก มีแบบ อุ้ย อันนี้น้ำปั่น น้ำปั่นแก้วละหกสิบบาทนะครับ น้ำปั่นแก้วละหกสิบ นี่ มี เยลลี่ด้วย อืม น้ำปั่นน้ำปั่นน้ำปั่น พอแบบบางร้านก็ห้าสิบหกสิบแล้วน้ำปั่น น้ำทับทิมเนี่ยก็มี น้ำทับทิมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ ซีฟู้ดหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้คือแบบว่าบรรยากาศก็คือเป็นช่วงตอนนี้เป็นช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเลยน้ำปั่นห้าสิบเนี่ยซีฟู้ดก็มีนะฮะ เกี๊ยวซ่านะครับ เป็นหม่าล่าเป็นแบบว่าบาร์บีคิว เพราะมันก็จะแล้วแต่นะทุกคนมันอาจจะราคาต่างๆกันไปเรื่อยนะเอ่อ chicken เนี่ยมันจะมีแบบว่ามีไก่มีอะไรเนี่ย เริ่มต้นที่สองร้อย สองร้อยบาทถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วแต่ชนิดเนาะ เนี่ยต้มยำกุ้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลสามร้อยผัดไทยแม่น้ำสามร้อยห้าสิบ โอ้บะหมี่เกี๊ยว เย็นตาโฟทะเลสองร้อย เอ่อเนี่ยสองร้อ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 ยห้าสิบเพราะมันจะแบบอยู่ที่หลักสองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะนี่ร้านน้ำปั่นนะฮะ ก็คือราคาเขาก็จะเป็นแบบราคา เอ่อของ นักท่องเที่ยวนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นกลางเมืองก็อาจจะแบบเป็นนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเยอะนะฮะนี่อาหารทะเลอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนี้กัน อ่ะด้านนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าข้าวนะฮะข้าวจานละสองร้อยตอนนี้เขาจะตักเป็นจานจานละสองร้อยบาทนะครับ โอ้โห เพลงดังมากอุ้ยดูแบบของ ของย่างของอะไรก็แบบสุดยอดเลยน่ากินมาก เขาจะจัดเซต จัดเป็นเซต ส่วนมากก็จัดเป็นเซตละ ร้อยสองร้อยอ่ะ ด้านนี้อุ้ยด้านนี้มีทุกคนข้าวผัดข้าวผัดไก่สองร้อยต้มยำไก่สองร้อย ต้มยำทะเลสามร้อยต้มยำกุ้งเทมปุระใส่ไข่สามร้อยห้าสิบ อุ้ยน่ากินมากเลยสีสันสวยงาม นี่คือบรรยากาศของงานนะครับก็เป็นแบบโซนอาหารของเอ่อหน้าห้าง Central wOrld นะฮะมีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคือบางทีแบบว่าที่บอกว่ามันยาวไปเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนในช่วงเวลาบางช่วงนะสมมติแบบขายไปสิบวันอ่ะก็จะเปลี่ยนธีมร้านเอ่อขายไปสิบสามวันก็จะเปลี่ยนธีมร้านขายไปแบบสิบห้าวันก็จะเปลี่ยนธีมอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะแบบขยับไปเรื่อยๆแล้วก็ชื่อตรงนี้เขาก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือน่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่า งานเขาก็จะมีขายของขายสินค้าขายของกินแล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่งกินตรงบริเวณด้านนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กัน ด้านนี้ก็มีของขายเยอะแยะเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูอาหารทะเลห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับน่ากินมาก อันนี้ก็เดี๋ยวลอง เดินไปดูด้านหน้ากันว่ามีอะไรอีก ของขายของกินก็น่าจะประมาณนี้เลยทุกคน ยาวๆ อันนี้คือพามาดูเล็กน้อยนะเพราะว่ามันก็จะเป็นแบบจุดหนึ่งที่สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้แล้วก็มากินข้าวได้นะฮะ แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนก็ลองแวะมา นี่เลย อันนี้คือเดอะมาร์เก็ตนะครับบิ๊กซีที่เราบอก ตรงนี้ก็จะมีคนมาไหว้ไหว้พระพิฆเนศนะครับ โอ้ บรรยากาศ คนเยอะมากนะท่องเที่ยวเยอะมาก <laughs> คือนักท่องคนไทยอาจจะมาไหว้พระแต่ว่านักท่องเที่ยวก็จะมากินข้าวตรงนี้นะฮะ โอ้ Central wOrld เดี๋ยวเราก็ต้องเดินขึ้นไปแบบ Central wOrld ไปหาอะไร กินลองท้องเล็กน้อยถึงปานกลาง อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางฝั่งนู้นนะครับเพื่อที่จะไป หาของกินก็ไม่ใช่ไปถ่ายรูปเพราะว่าฝั่งด้านนู้นจะมีน้องปิกาจูที่เขาจะแบบว่าเป็นจุดถ่ายรูปให้เราอยู่นะฮะ อ่ะไปด้านนู้นกัน